นอนมาทุกคนสวยมาดิหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะคะ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมอัพแปะกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะทุนของเราวันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะทุกคนนะมาเดี๋ยวเราจะซื้อฟรีเกมไปอีกเหมือนเดิมเลยนะคะเบ็ดหนึ่งร้อยนะทุกคน ห้าพัน อีกเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยเนาะมาเดี๋ยวเรามาหมุนเอาตัวคูณกันก่อนเลยนะคะทุกคน <coughs> วันนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึงนะคะเพื่อนๆนะถ้าได้กำไรปุ๊บก็จะเลิกเล่นกันเลยนะคะ เอ้ยคูณสิบสองแล้วทุกคน โอ้โหมาคูณสิบสี่แล้วขอเน้นคูณหน่อยละกันนะคะทุกคนนะถ้าคูณเยอะแล้วถ้ามันแตกเยอะๆนี่ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคนอ่ะคูณสิบหกแล้วนะคะ โอ้โหอีกรอบเดียวเท่านั้นทุกคนจะตันแล้วนะคะตัวคูณของเราจะตันแล้วนะคะเพื่อนๆสวย มาเอา free spin กันสักหน่อยนะคะ อุ๊ยโอ้โห ไป โอ้โหทุกคนมันจะขยับไปเรื่อยๆเลยอะ พอไหม อ่ะอีกสักรอบไป โอ้ยมันใกล้เข้าเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆมันใกล้เข้าเรื่อยๆแล้วอืม รอบนี้มันอาจจะไม่ถึงก็ได้เออสวยสิบหก free spin แล้วนะคะทุกคน เอาแค่สิบหกไหม ไหนๆก็มาแล้วนะหมุนให้ตันไปเลยดีกว่านะคะ โหเฉียดฉิวอีกรอบเดียวเท่านั้นอีกรอบเดียวเท่านั้นนะคะ อึ๊บโอ้โหโอเคทุกคนหมุนคูณตันทั้งอ่า free spin แล้วก็ตัวคูณเลยนะคะเพื่อนๆมายี่สิบ free spin นะคะคูณอีกยี่สิบไปดิทุกคน ตอนนี้นะคะก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะคะทุกคนนะหกโมงเช้านะ มาดูกันว่าเวลานี้นะคะมันจะโอเคหรือเปล่านะเพื่อนๆ มาสองร้อย เออพันสองนะคะ มาอีกหนึ่งร้อยบาทนะทุกคนหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยค่ะ ไปเราซื้อไปเท่าไหร่นะห้าพันเนาะเออตอนนี้ได้มาสองพันสองละ โอ้โหแปะนอนมาทุกคนสวยมาดิหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะคะ มาอีกหกพันเพื่อนๆมาอีก สองพันห้าร้อย นะคะโอ้โห แปะนอนมาทีเดียวรู้เรื่องเลยนะคะเพื่อนๆนะ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ไปต่อจากอีกตั้งสิบสอง free spin นะทุกคนตอนนี้ก็คือได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาขาปะเออโอ้โห อึ๊บมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท โอ้โหทุกคน กำไร สองหมื่น เบาๆนะจ๊ะทุกคนนะ แปะนอนมาแบบอย่างสวยอะตะกี้นะทุกคนนะ มาอีก แปดพัน อืมดอกนี้โอ้โห สวยจัดเลยเพื่อนๆ แปดพันสองร้อย บาทนะคะอีกตั้งหกรอบเนี่ยทุกคนตอนนี้มีอยู่ สามหมื่นสามพัน แล้วนะ กำไรมาไวเกินนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะอยากมาลองเล่นเนี่ยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะตอนนี้นะก็มีโปรโมชั่นนะฝากหนึ่งร้อยนะรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะฝากสองร้อยรับเพิ่มสองร้อยฝากสามร้อยรับเพิ่มสามร้อยฝากสี่ร้อยรับเพิ่มสี่ร้อยนะคะทุกคนนะจนถึงแบบห้าร้อยเลยนะคะทุกคนถ้าสนใจโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะเข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะจบหมุนฟรีไปที่เรียบร้อยนะคะได้มาทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยเก้า เอ้ย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะเพื่อนๆนะเมื่อกี้โอ้โหได้เยอะจนแบบว่าพูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆนะมาเมื่อกี้นะคะเราซื้อไปหรือเปล่าเราซื้อปะ เออใช่เราซื้อนะคะทุกคนเราซื้อไปเนาะเมื่อกี้เนาะ เบอร์นะคะเบอร์ละเบอร์ละเริ่มเบอร์แล้วนะทุกคน เราใช้ของเราเราใช้กำไรของเราซื้อนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยซื้อรอบเดียวนะคะแล้วมันจบไปแล้วได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะได้กำไรมาขนาดนี้นะทุกคนนะก็เลิกได้ก็เลิกแล้วกันนะคะทุกคนเนาะไปถอนเงินกันเลยดีกว่านะคะแต่ว่าถ้าเราจะจบมันก็จะแบบเร็วไปนะทุกคนขอซื้อเนี่ยรอบนี้อีกสักรอบดูนะคะทุกคนนะถ้ามันได้ก็ถือว่าโอเคเลยนะเช้าๆนี้มันกำลังเข้านะคะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราจะหมุนสลับกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอ้ยเฉียดฉิวนิดเดียวเองนะคะ อ่ะเอาแค่นี้พอแล้วกันเนาะสิบสองหมุนฟรีนะคะแล้วก็คูณสิบสี่นะคะเพื่อนๆนะ อุ๊ยแปะนอนมาอีกแล้วค่ะทุกคนโอ้ยดอกนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะคะทุกคนนะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะเพื่อนๆแปะนอนมาสองรอบแล้วนะทุกคน โหเล่นเช้าๆแบบนี้นะคะมันก็เข้าดีอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะแนะนำเลยกบมา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะทุกคนไม่อยากจะคิดว่าถ้าตะกี้นะคะเราหมุนจนแบบคูณตันยี่สิบอะเราอาจจะได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะเพื่อนๆเออ ไปอีกรอบหนึ่งเท่านั้นนะคะอ่าตัว เค มา ห้าพันสี่สิบ บาทนะคะ สวย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อืม หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ อ่ะอีกรอบเดียวเท่านั้นนะคะ จบ free spin เราจะเลิกเล่นเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีอยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ กำไรก็ สี่หมื่นห้าพัน นะคะทุกคน สี่หมื่นหกพัน นะประมาณนี้นะคะทุกคนนะ ขออนุญาตไปถอนเงินก่อนก็แล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย